ทองค่ะ หอมด้วยนะคะ หอม ช่อนี้ใหญ่ มันก็ใหญ่บางช่อ บางช่อก็เล็ก เห็นไหมคะ ผึ้งมาตอมบางทีเก็บไปแล้วยังไม่ยอมปล่อยนะคะ มากินน้ำหวาน เนี่ยค่ะ เขาก็จะออกดอกเป็นช่อๆ ก็แล้วแต่ว่าวันไหนจะมีมากมีน้อยก็พอได้ทำต้มจืดๆหรือผัดน้ำมันหอยก็ได้นะคะ จิ้มน้ำพริก ผัดไข่ก็ได้นะคะ เขาบอกแกงส้มก็ได้ เดี๋ยววันหลังออกเยอะๆกว่านี้ป้าน้องจะเก็บไปแกงส้ม ช่อนี้ใหญ่ดีจัง นี่ค่ะ เวลานั้นเขาจะเป็นสีเหลืองทองเนี่ยผึ้งเขาจะมากินน้ำหวานนะคะ จะถือกระมังมาเก็บนะคะ วันนี้ได้ดอกขจร ได้ส้มจี๊ดกับพริกขี้หนูค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปป้าน้องจะไปต้ม เดี๋ยวเอาจินจูฉ่ายไปหน่อยนะคะ ไปผสมต้มแล้วก็กินกับน้ำพริกสุกี้ที่ตำเหลือเมื่อวานค่ะ นี่ค่ะ ก็เอาจินจูฉ่ายเข้าไปหน่อย ฉ่ายก็เป็นดงเลยป้าน้องก็กินผักที่สวนนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ก็กินผักที่สวนนี่แหละค่ะ ไม่ฉีดยานะคะ เก็บจินจูฉ่ายได้อีก เดี๋ยวก็ไปต้มแล้วก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรก็ได้ค่ะ หรือน้ำจิ้มสุกี้ที่เหลือเมื่อวานให้มันแซ่บๆ หอมนะคะ ทำน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ เมื่อวานนี้ทำป้าน้องไม่อยากซื้อเขาเนี่ยไหนจะยากันบูดไหนจะผงชูรสแล้วก็ไม่ทราบใส่อะไรนะ สูตรของป้าน้องนะคะป้าน้องก็จะใช้เต้าหู้ยี้นะคะ 4ก้อนเล็กๆนะคะ แล้วป้าน้องก็เอามายี ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ เอามายีให้มันละเอียด แล้วก็ใช้พริกขั่วเนี่ยค่ะ จะใช้พริกป่นช่วยก็ได้ อันนี้พริกผัดน้ำมันค่ะ แล้วก็ จะมีพริกขี้หนูกับพริก จินดา ก็ แล้วแต่เราชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ แล้วก็กระเทียม กระเทียมเนี่ยเอาตำ แล้วก็สับหยาบๆไว้ด้วยค่ะ แล้วก็สามเกลอค่ะ สามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ป้าน้องจะใช้น้ำกระเทียมดอง แต่เมื่อวานเนี่ย น้ำกระเทียมดองหมด ป้าน้องก็เลยเอาเนื้อกระเทียมเนี่ย มาหั่น แล้วเดี๋ยวจะโขลกไปค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำส้มแอปเปิ้ลหน่อย นะคะ เพราะในน้ำกระเทียมดองเราก็ไม่รู้ว่าเขาคงไม่ใช้น้ำส้ม ผลไม้อะค่ะ เขาต้องใช้น้ำส้ม ที่เป็นกรด นะคะ ป้าน้องก็จะใช้น้ำส้มแอปเปิ้ลค่ะ แล้วก็จะมี มะนาวหรือส้มจี๊ด แล้วก็มีเกลือนิดนึง เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ เพราะว่าเต้าหู้มันเค็มแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวป้าน้องก็จะใส่ ผงเจีย หรือ งาคั่วดำขาวเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะใช้น้ำส้ม ในเมื่อใช้น้ำส้ม ส้มเขียวหวานคั้นเนี่ย เราก็ต้องไปต้มให้มันสุกหน่อยนะคะ ถึงจะเก็บไว้ได้ เมื่อวานนี้ทำ ชามเบ้อเร่อเลยค่ะ กะว่าจะเหลือกินอีกมื้อหนึ่ง พอเช้าจะกิน หมดเลย เด็กกินหมด อร่อยเหรอ
อร่อยค่ะ
อ่ะ มาพูดใกล้ๆ
อร่อยค่ะ
<laughs> เขาบอกอร่อยค่ะ กินหมดเลย วันนี้หัดทำ วันนี้พอดีได้ดอกขจรค่ะ กับใบจินจูฉ่ายที่ต้นนะคะ ก็จะมาต้มจืด ก็ใส่ไข่ใส่ถั่วสามสี แล้วจะใช้น้ำจิ้มอันนี้ค่ะ หัดทำ ป้าน้องก็เลย จะทำสูตรน้ำจิ้มสุกี้เนี่ยค่ะ ลงใน YouTube ค่ะ เพื่อเป็นแนวทางในการ FC จะได้ทำนะคะ ไปซื้อเขาเนี่ย มันยังไงก็ใส่ยากันบูดแน่นอนค่ะ กับผงชูรส เนี่ยค่ะ สูตรของป้าน้องนะคะ ทำตามนะคะ อร่อยนะคะ เต้าหู้ยี้ต้องใช้ดีหน่อยนะคะ ใช้ดีๆหน่อย ป้าน้องก็จะใช้เลือกยี่ห้อหน่อยค่ะ ให้มันหอมๆ จะใช้ของญี่ปุ่นก็ได้ค่ะ โขลกหยาบๆนะคะ ที่มันเป็นสีน้ำตาลนี่พอดีมันมีรากโสมเขาแช่ใน อะไรอะ กระเทียมดองมาค่ะ ป้าน้องก็มาหั่นตำ แล้วที่เหลือเนี่ยค่ะ ก็แยกไปเดี๋ยวสับๆ ให้มัน หยาบๆ แล้วก็ใส่ไปในน้ำจิ้มค่ะ ป้าน้องอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ กระเทียมสับพริกขี้หนู บีบมะนาวหรือส้มจี๊ดราดคลุกทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ เพื่อที่เขาจะได้ดับกลิ่น ที่ไม่พึงประสงค์ แล้วก็จะทำให้หอมกระเทียมพริกอะไรพวกนี้สดใสแล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ ที่สอนส่วนมากนะคะ พริกกระเทียมอะไรก็ใส่ซีอิ๊วขาวใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลไปเลยไม่ใช่นะคะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะคะ ทำตามเถอะค่ะ เราจะ รู้ว่ามันหอมนะคะ กลิ่นออกมาเลย มันจะกลิ่นหอมชื่นใจแล้วมันจะทำให้ น้ำจิ้มอันนี้อยู่นานขึ้น ถ้าเผื่อไม่บีบมะนาวราดอะไรเนี่ย ไปทำน้ำปลาพริกเนี่ย ทิ้งไว้มันก็จะคำแล้วน้ำปลาก็จะขุ่นค่ะ อันนี้อยู่นาน วันนี้เราทำแล้วเราใส่ส้มเขียวหวานหน่อย ฉะนั้นก็ต้องไปตั้งไฟนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำเผื่อลูกสาวค่ะ ลูกสาวเขาชอบไปซื้อน้ำจิ้มสุกี้อะค่ะ ป้าน้องไม่ค่อยอยากซื้อ เขาใส่ชูรส แล้วในนั้นมียากันบูดด้วยค่ะ ป้าน้องทำสดๆนี่แหละค่ะ ทำไว้ ล่วงหน้ากินได้วันสองวัน จะอร่อยค่ะ ไม่ให้เผ็ดมาก มีพริกชี้ฟ้าแดงหั่นใส่นะคะ พอดีเมื่อวาน หยิบแล้วทำไมเขาไม่ให้มาไม่รู้ ก็ไปหยิบพริกจินดาให้ป้าน้อง เนี่ยค่ะ ก็ตำหยาบๆ แล้วเดี๋ยวค่อยมาใส่ผสมกันค่ะ พริกขี้หนูหยาบๆ หรือเป็นพริกแดงก็ตำหยาบๆนะคะ แล้วเอาพริกขี้หนูสวนใส่ลงไปบุบค่ะ ให้เกิดกลิ่นหอมและเผ็ด เผ็ดแบบหอมชวนกินนะคะ อันนี้ไม่ต้องตำละเอียดก็ได้ค่ะ กลิ่นพริกขี้หนูสวนเขาจะหอมนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ตักมารวมกัน มารวมกันแล้วคลุก ไอ้น้ำมะนาวกับส้มจี๊ด หมักทิ้งไว้ค่ะ เพื่อให้เขาหอมนะคะ เขามะนาวกับพริกเขาโดนกันกระเทียมเนี่ย แล้วทำให้มีกลิ่นหอมแล้วก็สีสดใสอยู่ได้ทนค่ะ แล้วตอนนี้พริกที่เหลือก้นนี่เอาน้ำตาล ปี๊บมาใส่มา น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็เอาหวานนิดๆนะคะ ไม่เอาหวานเยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวเรามีน้ำส้มเขียวหวานใส่ค่ะ แล้วคนให้เข้ากัน พอก่อน พอก่อน เอาเกลือมาใส่นิด หน่อยค่ะป้าน้องใช้เกลือนิดหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยชิมเพราะว่าต้องอย่าลืมนึกนะคะมีเต้าหู้ยี้นะคะ เอารากผักชีใส่ละลายในนี้นะคะสามเกลอ สามเกลอใส่ละลายในนี้ละลายเกลือสามเกลอ แล้วก็น้ำส้มเขียวหวานเนี่ยใส่แล้วผสมคลุกกันข้าวทิ้งไว้ค่ะ นะคะน้ำกระเทียมดองป้าน้องก็เลยเอาเนื้อกระเทียมดองนะคะกับน้ำส้มแอปเปิลผสมกันแล้วก็เอากระเทียม เนื้อกระเทียมดองเนี่ยมาบุบให้หยาบๆแล้วเดี๋ยวไปใส่ผสมกันค่ะป้าน้องเอามาบด หยาบๆนะคะ แล้วก็เอาพริกที่เขาผัดน้ำมันไว้ใส่ลงไป แล้วก็ผสมให้เข้ากัน ตัก น้ำกระเทียมดองใส่ค่ะ คนให้เข้ากันงานะคะ อีกช้อนหนึ่ง ใส่น้ำมันงาค่ะพอแล้วค่ะที่สับหยาบๆใส่นะคะ แล้วก็เอา เต้าหู้ยี้ ที่ผสมรากกระเทียมผักชีพริกไทยแล้วก็น้ำมันงาแล้วก็พริกผัดน้ำมันเนี่ยลงใส่ค่ะเทใส่ผสมกัน ขาว อีกช้อน น้ำมันงาอีกช้อนนึงค่ะเติมซีอิ๊วขาวสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้าคั่วนะคะ เม็ดเจียเม็ดแฝกป่นประมาณสัก ช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ คนให้เข้ากัน ไปเอาต้นหอมผักชีหั่นโรยนี่ป้าน้องก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเผื่อเราจะกินสดๆก็ไม่ต้องไปตั้งไฟค่ะถ้าเผื่อเราจะเก็บไว้ก็ตั้งไฟ พอร้อนจัดนิดนึงให้เย็นแล้วก็เก็บเข้าขวดเข้าตู้ไว้ค่ะก็ ใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์นะคะ รีบกินก็ดีค่ะ ทำสดๆได้ยิ่งดีนะคะแต่นี่ลูกสาวเขาจะมาวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ป้าน้องจะกิน กับต้มจืดดอกขจร กับจินจูชายแล้วก็ใส่น้ำจิ้มเนี่ยเข้าไปค่ะ น้ำซุปใส่นะคะน้ำซุปใส่ก็ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำปลาใส่เกลือนิดนึง พอเริ่มเดือดก็เอา ถั่ว5สี ที่ป้าน้องเตรียมไว้ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ดอกขจร แล้วก็ใส่ใบจินจูฉ่าย นี่นะคะ แล้วก็เทลงไป อย่าคนนะคะ เดี๋ยวมันจะคาว อย่าคนนะคะ อย่าคน อย่าคน เดี๋ยวมันคาว นะคะ ต้มจืดดอกขจรผักจินจูฉ่าย มีถั่ว5สีอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ถั่ว5สีเม็ดบัว จืดดอกขจรนะคะ กับ จินจูฉ่าย ถั่ว5สีแล้วก็ใส่ไข่ค่ะ เดี๋ยวไปกินกับน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ จะเป็นแกงจืดป้าน้องก็น้ำจิ้มสุกี้ที่ทำไว้นะคะ ราดลงไป นะคะ เขาก็จะ มีรสแซ่บค่ะ เห็นไหมคะ มันดัดแปลงได้ค่ะ มันไม่ตายตัวหรอกค่ะ เมื่อกี้พอเห็นเตรียมอะไร เด็กเขาบอกว่าไข่ตุ๋นใช่ไหม เพราะเพิ่งสอนไข่ตุ๋นเขา สอนอะไรเขาจะทำซ้ำๆๆๆบอกไม่กินซ้ำค่ะ เนี่ยค่ะ จะเอาไปทำไข่ตุ๋นก็ได้ แต่ป้าน้องไม่เอา วันนี้จะทำ แกงจืดแต่ใส่น้ำจิ้มสุกี้อะค่ะ พอสด ชื่นใจดีนะคะ มันจะเผ็ดนิดๆอร่อยดีนะคะ มันก็คล้ายๆสุกี้ แต่ป้าน้องไม่ได้ใส่วุ้นเส้นนะคะ อันนี้แกงจืดแล้วก็ดัดแปลง ทำเห็นไหมคะ มีเม็ดบัวเม็ดอะไรถั่ว5สี เม็ดเดือย ถั่ว แดง ถั่วเขียว